พี่ชมพู่
เฮ้ยไปไหนเดี๋ยวไป
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไปไหน
จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกแล้ว
เพิ่งมาถึง
เอ้า
แขกเพิ่งมา
เห็นได้ยินเสียงแล้วมาด้อมด้อมมองตกใจใครมาอยู่หน้าบ้านอนาคตจะซื้อเฮลิคอปเตอร์อยู่แล้ว
โอ
ทำลานจอดไว้ตรง้นี้
ภรรยาพี่โอเคไหมอ่ะ
<laughs> น่าน่าจะจ่ายเงินเยอะจนเพี้ยนนะ เราก็ค่อยเก็บไปครับก็คือซื้อแบบซื้อมาแล้วก็ขายไปแล้วก็เก็บ
ไม่หรอกเอาจริงนะคุณผู้ชม
ซื้อมาขายไปใครซื้อมาขายไปไม่เห็นเคยขายสักคู่เลย
น่ะน่ะ น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใครขาย เขาเรียกว่าอะไร
รับเงินเอาไว้รับเงิน
เอาไว้เก็บเงินทั้งหมดเลย
เออเอาไว้รับเงิน
อ๋อเอามันไม่ใช่ของตกแต่งธรรมดาหรอ
มันก็ของตกแต่งแต่มันก็ฮวงจุ้ย
บ้านพี่นี่ยิ่งกว่าศาลเจ้าอีกนะเนี่ยคือทุกเม็ดเนี่ย